สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมาพบกับรายการนะคะ คุยกันประสาเรา นะคะ วันนี้นะคะโบอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด -19 นะคะ นับว่าเป็นปัญหาที่วิกฤตนะคะ แล้วก็ในด้านของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ที่ทั้งตัวคุณครูเอง ทั้งตัวเด็กเองนะคะ เกิดความเครียดนะคะทำไมโบถึงพูดว่าอย่างนี้นะคะ โบสังเกตจากเด็กเล็กนะคะ ระดับประถมศึกษานะคะ ก็คือ ในบางครั้งอะค่ะ การที่เด็กจะต้องมานั่งเขียนการบ้าน ทั้งๆที่เขาไม่เข้าใจ นะคะ หรือบางทีครูให้ไปรับใบงานมา แล้วบอกว่าเป็น on hand คือเด็กจะต้องมาเขียนเอง มาทำความเข้าใจเอง ซึ่งบางครั้งท่านผู้ปกครองก็ไม่ได้ สอนหรือไม่ได้แนะนำเพราะอะไรคะ เพราะว่าท่านผู้ปกครองเอง นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะสอนได้ทุกเนื้อหาทุกรายวิชานะคะ เพราะนั้นการที่เด็กมานั่งเขียนการบ้านทั้งๆที่เขาไม่เข้าใจ มันส่งผลเสียอะไร มันทำให้เด็กเกิดความเครียด ทำไมโบถึงพูดได้ เพราะโบเป็นทั้งคนเรียนออนไลน์และคนสอนออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นใจนักเรียนมากๆเลยนะคะ เพราะเด็กบางคนบอกว่าโทรศัพท์หนูร้อนแทบจะระเบิด บางครั้งเด็กเข้าห้องออนไลน์นะคะ แล้วมันเด้งออกเอง บางครั้งโทรศัพท์เขาดับไปเองแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนวทางแรกการออนไลน์ที่เราจะมาแก้ไขปัญหากันยังไง ให้เด็กไม่เครียด นะคะ การที่จะให้ใบงานเด็กกลับมาทำที่บ้าน ควรจะเป็นใบงานที่ง่าย ไม่ใช่ก๊อปปี้อินเทอร์เน็ตมา ควรจะเป็นใบงานที่ตอบโจทย์ หรือเป็นใบงานที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดหรือเนื้อหาที่เรียน เพราะเด็กจะได้รับหนังสืออยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการทำใบงานควรจะง่าย ไม่ควรเยอะ ไม่ควรหลายข้อ และที่สำคัญไม่ควรก๊อปจากอินเทอร์เน็ตมาให้เด็ก นะคะ แล้วก็สำหรับเด็กโตนะคะที่เป็นลักษณะของการออนไลน์ คุณครูเองก็ควรที่จะออนไลน์ในห้องใช่ไหมคะ แล้วก็จบในห้อง ลดงานลดการบ้าน ซึ่งตรงนี้จะทำให้เด็กไม่เครียด และเด็กจะไม่เหนื่อยจนเกินไป เราก็จะไม่เหนื่อยด้วยนะคะ พยายาม สอนเขาให้เขาพูดคุยให้เขาแลกเปลี่ยน นะคะ แล้วเราจะเห็นแนวคิดดีๆของเด็กนะคะ ซึ่งในสำหรับเด็กโตเนี่ยความรับผิดชอบของเด็กต้องมีมากพอนะคะยังม.ปลาย แต่ถ้าจะเป็นน้องๆม.ต้นนะคะ การจัดการเรียนการสอนในห้องออนไลน์อาจจะ ไม่เหมาะกับเขามากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การให้งานเยอะๆ ก็ไม่ได้ทำให้เด็กเรียนรู้เพิ่มขึ้น แต่มันเป็นการสร้างภาระงานที่มากจนเกินไป จนทำให้เขาเกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวลเหนื่อยล้า และไม่อยากเข้าห้องออนไลน์กับเรา นะคะ อันนี้เป็นปัญหาเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ สิ่งเดียวที่เราจะต้องปรับโดยเฉพาะคุณครู เราต้องเหนื่อยเป็น2เท่า เราต้องคิดวิธีการอย่างครอบคลุมรัดกุมที่สุด นะคะ เพราะว่าโบมองว่า การบ้านประเภทคัดลอกเนื้อหาจากหนังสือลงในสมุด หรือตัดแปะลงกระดาษอะไรพวกนี้ค่ะมันไม่ควรจะมีแล้วจริงไหมคะเราควรมีการออกแบบการบ้านให้มันตอบโจทย์กับบริบทปัจจุบันและตัวหลักสูตรตัวชี้วัด ไม่ใช่เน้นแค่ว่า นักเรียนขั้นนี้ไปย่อมานะ แล้วเอามาส่งครู โบว่ามันดูล้าสมัยมันดูเชยสำหรับโบนะคะ เราต้องมาปรับแล้วค่ะว่าเราต้องเน้นอะไรการให้การบ้านมากๆสำหรับเด็กไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะการเรียนรู้ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับเช่นนี้เราจะทำยังไงให้เด็กไม่หยุดการเรียนรู้ให้เด็กไม่ลืมบทเรียนมันคือความท้าทายของครูผู้สอนที่จะจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์และทำยังไงให้เด็กได้เรียนรู้มากที่สุดและเด็กไม่เครียดนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูยุคใหม่นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ในทุกๆวันนะคะโบขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกคนนะคะกับการจัดการเรียนการสอนในยุค New Normal ค่ะสวัสดีค่ะ